ของแอร์ออกมา
อ้าว
ไปค่ะ
ค่ะอ้าวมีข่าวดีไปแล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่องทายาทใช่ไหมเขาถามเรื่องนี้กันใช่ไหม
เข้าเรื่องเลยเหรอ
เขาเรื่องอะไรเลยอ่ะ
คือปีนี้น่าจะยากมากๆค่ะ ยากจริงๆเพราะว่ามันทั้งเล่นกลับมาเล่นด้วย แล้วก็ ไม่น่าท้องได้จริงๆเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำด้วย คือไอ เอ่อถ้าเกิดกำกับอะตรงนั้นว่ายังไม่ยังไม่ค่อยเป็นอุปสรรค แต่ถ้าเกิดต้องแบบเล่นอะไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ใจจริงๆเราอยากมีไหมคะพี่โด
มันก็แล้วแต่วันนะคะมันเหมือนแบบวันนี้คุยกันว่าเออมีไหมเอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างบางทีก็แบบเอ๊ะหรือไม่มีเอ๊ะหรือมีอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันเหมือนเราก็กังวลแหละว่าแบบเออแล้วถ้าเกิดมีเราจะ เราก็เป็นห่วงเรื่องแบบโลกยุคปัจจุบันเนาะเออเรายังเอาตัวรอดกันไม่ค่อยได้เลย <laughs> เราก็แบบเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วลูกจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ต่างคนต่างมีหลานด้วยค่ะก็เหมือนมันก็เติมเต็มอะเสาร์ที่ว่าไปหาหลานพาหลานไปเที่ยว ก็เหมือนลูกแล้วแบบเออเล่นลูกของคนอื่นก็สนุกดีนะพอเล่นเสร็จก็แบบเอ๊ะพอแล้วไปคืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะก็จะสังเกตพ่อแม่ของหลานว่า
คืน
happy จังเลยเวลาที่มีคนอื่นมาเลี้ยงเราก็เลยอ๋อมันคงเป็นงานที่หนักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังแบบ
อืม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดอะค่ะ
คุณตามว่าไงบ้างเรื่องนี้
ก็คือปล่อยธรรมชาติก็ น่าจะไม่ได้แบบพึ่งวิทยาศาสตร์อะไรเลยอะค่ะก็น่าจะแบบเดี๋ยวถ้าตอนปล่อยก็คงลองดู ว่าสามารถไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ไม่ได้ก็คงไม่ได้แบบ ไม่ได้พยายามอะไรอย่างเงี้ยอืมเรารู้สึก
แสดงว่าไม่ได้คุยกันจริงจังว่าเฮ้ยปีหน้าปีนี้หยุดนะปีหน้าต้องเริ่มแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเขาก็รู้แหละค่ะว่าอ่ะปีเนี้ยโดแบบค่อนข้างยุ่งมากอะไรเงี้ยแค่เวลาให้เขายังแบบยากเลยอะไรเงี้ยมันเป็นท้องอีกมันแบบ ยังไงดีอะไรเงี้ยแต่มันก็วูบวาบพอเล่นกับหลานบางทีก็เอ๊ะหรือว่าอะไรเงี้ยคนก็จะเชียร์ว่าแบบโอ๊ยถ้ามีของตัวเองนะมันยิ่งกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเอ๊ะ แต่ก็เวลาเห็นเขางอแงเราก็แบบอืมไม่ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือน คุยกันเป็นเป็น วาระไปค่ะว่าว่าจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ในส่วนของเขาเหมือนอยากมีมากกว่าพี่โดมไหมคะหรือว่าจริงๆคิดเห็นเหมือนเหมือนกันเลย
หรือว่าเขาเป็นห่วงเรามากกว่า
โชค โชคดีที่คิดเหมือนกันค่ะว่าแบบเออ เดี๋ยวว่ากันอะไรเงี้ยเออก็เลยยังแบบไม่ไม่ไม่มีปัญหา
แต่ทางครอบครัวก็ไม่ได้มีถามไถ่อย่างเงี้ยเหรอคะพี่โดแบบเอออยากอุ้มหลานอ่ะ
ไม่ อืม
เขาก็ถามแหละผู้ใหญ่ก็เป็นธรรมดาเนาะแต่เราก็เป็นแบบ แต่ว่าทั้งสองบ้านมีหลานแล้ว
อืม
เราก็เลยไม่ได้โดนกดดันมากเราก็เราว่าเขาเข้าใจแหละค่ะคือค่อนข้างแบบปล่อยอะที่บ้านเราทั้งทั้งคู่ก็คืออยากทำยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยให้แบบเราสองคนมีความสุข
อืมเราเรามีระยะเวลาไหมอ่ะพี่พี่โดมีระยะเวลาว่าจะแบบมีช่วงไหนปีไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุขภาพ
จริงมันก็คือเป็นเรื่องของอายุ
อืม
ด้วยแหละว่าปีนี้ สามสิบเจ็ด ใช่เปล่า ปีหน้า เอ๊ะ ก็คือมีหลายคนแนะนำนะคะว่า เอ๊ะ หรือเราไปฝากไข่ก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันแปลกเนาะที่เดี๋ยวนี้ต้องคุยกันเรื่องฝากไข่อะ มีการส่งเบอร์หมอ
มัน
โรงพยาบาล
มันถึงมันถึงจุดนั้น
บางคนฝากตั้งแต่
เบอร์
แล้ว
อายุแบบยังเด็กเลย
เบอร์เซลล์
อา
โดนัทมีเบอร์เซลล์เยอะมากเลยนะคะ ถ้าเกิด ใครจะ อยากจะถาม
เออขอหน่อย
เออ ก็แบบ คือหลายคนน่ะก็แนะนำ แต่เราคือคุยกันว่า โอเค เราคงจะปล่อยตามธรรมชาติแหละแล้วก็ถ้าวัยเราได้ถึงเท่าไหนก็
อืม
ก็เท่านั้น
อืม
ไม่กดดันกัน อย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่คือเราก็ไม่ได้คิดที่จะฝากไข่น้องหยก
สุขภาพเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ไม่ได้คิดที่จะฝากไข่
ไม่ได้คิด ใช่ คิดว่าจะธรรมชาติ ถ้าเกิดมีก็มีใช่
อย่างคิวพี่โดที่ว่าแบบงานยุ่งๆนี่แบบไปถึงปีหน้าเลยไหมครับ
ตอนเนี้ยน่าจะถึงสิ้นปีนี้ค่ะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีก แต่มันก็คุยกันทุกวันแหละบางทีแบบเราเห็นเด็กก็
เออ จ้ะ
เออ น่ารัก แล้วก็ อืม อะไรอย่างเงี้ย พอเขาร้องแล้วก็อืม
เออ <chuckles>
จะดีเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ในแง่ชีวิตคู่ล่ะครับมัน happy ยังไงบ้างดูพี่โดสดใสเหมือนกันนะ
โอเคเลย ก็คือมันเหมือนเรารู้สึกว่าแต่งงานแล้วมันสบายใจอะค่ะ
อืม
มันแบบทำอะไรก็ได้แบบหมายถึงว่า เราไม่ได้ต้องกังวล
ค่ะ
เออ ซึ่งจริง ๆ มันก็มีเรื่องที่เปลี่ยนไปหลังจากการแต่งงานเหมือนกันนะคะว่า <chuckles> คือการเป็นสามีภรรยากันเนี่ย คือมัน หมายถึงว่าเลิกรับส่งแล้ว
อา
คือตอนเป็นแฟนรับส่ง
หรอ
พอแต่งงานปุ๊บ คนรถ ไม่เคยเห็นหน้าสามีเลย
อ๋อ
แต่ก่อนไกลแค่ไหนก็ไป เดี๋ยวนี้ต้องทัก เฮ้ย สุขุมวิทเองนะ ไม่มาจริงๆเหรอ
อา
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ พอบอกเขาก็เริ่ม อ๋อเหรอ เออ ต้อง ต้อง ต้องไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
เออ แต่ว่าเขาก็จะเป็น เขาเป็นสาย support อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอย่าง อย่างวันเนี้ย เออ ที่แบบมีงานบวงสรวงเขาก็แบบมาให้กำลังใจมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยมันชัดเจนมากเลยว่าตั้งแต่แต่งงานคือ คนรถไปส่ง คนรถมารับ
อืม
บางทีเรากลับถึงบ้านเขาก็ยังไม่กลับ
เออ
ไม่ได้ติดงานนะ
เออ
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อา <chuckles>
เราก็แบบขำ แต่คือโดนนะว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าเราต่างคนต่างสบายใจอะค่ะ ที่แบบ
ช่วง
เออ
ให้สเปซกันมากขึ้น
ช่วงแรกๆเราน้อยใจไหม
ไม่น้อยใจเลย ก็ขำ ก็ไม่ ตอนแรกไม่คิดเลยนะรู้ป่ะ แต่มันพอเริ่มบ่อยๆ
เออ
มันเริ่ม เอ๊ะ มันไม่เหมือนเดิมเนาะ
เออ
เออ มันแบบ อ๋อ อันนี้ใช่ไหมที่เขาว่าแต่งงานแล้วมันจะเปลี่ยน
เออ
อืม เปลี่ยนไปเลย
เราต้องเติมหวานไหมคะ
ก็จริง โดนัทก็จะยุ่งเหมือนเดิม
เออ
คุณตามเขาจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เราก็จะพยายามแบบ เอ้ย ในหนึ่งสัปดาห์มันต้องมีวันที่อยู่ด้วยกันบ้าง หรือกินข้าวที่บ้านด้วยกัน หรือไปกินข้าวข้างนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบ เราว่าพอ พอ พอแต่งงานแล้วเรื่องพวกนี้มัน มัน มันหายไป มันกลายเป็นส่วนหนึ่งอะ ที่เรารู้ว่าเราต้องทำ แต่ไม่ได้ต้องแบบซีเรียส เพราะว่ายังไงก็ต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็โดนัทเองก็ต้องลดความแบบบ้าทำงานลงเหมือนกัน ก็ต้องแบบนึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม ว่า เอ๊ะ วันนี้หยุดเราต้องทำอะไรกันดี อย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบซีเรียส อะไรอย่างเงี้ย
มีเวลาไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรด้วยกันมากน้อยกว่าเดิมไหมคะน้อยเลย
ใช่ก็จริง
เออ
ๆ อยู่ด้วยกันมากที่สุด ก็คือตอนที่เราล็อกดาวน์ <chuckles> ค่ะ คือแบบ
อ๋ออาจจะเบื่อไง
เหมือนเราถูกบังคับ ถูกบังคับให้อยู่ด้วยกัน เรายังคุยกันเลยนะว่า เฮ้ย ตั้งแต่เราเป็นแฟนกันนะ แต่งงานอะ นี่เป็นช่วงเวลาที่เราแบบอยู่ด้วยกันมากที่สุด
อือฮะ
อะไรอย่างเงี้ยจริง
อืม
ๆ แต่ว่าพอตอนนี้สถานการณ์เริ่มปกติ ก็กลับมาเป็น เหมือนเดิม ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คุณตามก็ต้องทำกับข้าวเอง แ
เออ
อืม
ต่ถ้าตอนแบบโควิดระบาด เราก็อาจจะยังทำให้
ช่วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมสุขภาพโดเป็นไงบ้างตอนนี้
แต่ว่า โอเคค่ะ ก็ on on off off ตามเรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดถาม คือหมอก็จะบอกว่า อยู่ในช่วงที่โรคสงบ คือผลเลือด ค่าการอักเสบ อะไรเงี้ย
อืม
โอเค ก็ขึ้น ๆ ลง ๆ แต่ว่ายังโอเคอยู่
อืม
อืม
ทำงานหนักไม่มีผลหน่อยไหมครับ
กระทบไหม
ตอนนี้ต้องบอกตัวเองค่ะว่าแบบ เฮ้ย ห้าทุ่มต้องนอน เที่ยงคืน อะไร เพราะต้องตื่นเช้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าสมมุติมันติดกันหนัก ๆ เงี้ย เราต้องมีวันที่เราแบบเบรกตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นร่างกายทำไม่ได้
ดูแลกันไปเนาะ
ใช่
โอเค
โอ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณค่
เคไหมคะขอบคุณ
มากเลยนะ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
เอาเบอร์